เก้าบาทเราไม่ขายเราจะมอบให้กับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านฟรีๆนะคะกติกาก็คือมือกล้องขึ้นมาร่วมสนุกกับเราทั้งสองคนอยู่ด้านบนนะคะถ้าไม่มีใครขึ้นมานะคะเหลือแค่เราสองคนก็ตกเป็นเราสองคนนี่แหละค่ะ เดี๋ยวดิฉันจะให้คุณบีก่อนเลยนะคะ ไม่ได้นะคะเอาอย่างนี้ค่ะ เราสองคนเลือกอาจจะไม่ได้ใจเดี๋ยวเราจะให้น้องๆนะคะ นี้มาแล้วค่ะ
มันก็มีอะไรเรื่อยๆแหละ
รวมถึงเข้าแข่งขันในรายการซูเปอร์เทอร์โบไทยแลนด์ในรุ่นซูเปอร์เทอร์โบ วี ทู รุ่นสิงห์คาร์คัพ สองพันยี่สิบสอง ก็ ที่แชมป์ประเทศไทยซึ่งเป็นการแข่งขันที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ สิงห์มอเตอร์สปอร์ตเป็นผู้สนับสนุนการผลักดันการแข่งขันเรือเร็วในประเทศไทย โดยมีเป้าหมายหลักคือยกระดับมาตรฐานการแข่งขันไปสู่ระดับโลก และนี่คือสิงห์มอเตอร์สปอร์ตทั้งหมดจะ ที่ดูโฉบเฉี่ยวและสะดุดสายตา แต่ยังคงไว้ซึ่งดีไซน์ภายในที่โอ่โถงกว้างขวาง ซึ่งเป็นเอกลักษณ์เด่นของเกียร์คานิวัลในทุกๆ generation ที่ผ่านมา อีกทั้งยังมาพร้อมกับโลโก้รูปแบบใหม่ของเกียที่พร้อมจะสร้างแรงบันดาลใจให้ทุกคน ดีไซน์ภายในหรูหรามากกว่า ด้วยคอนโซลดีไซน์ใหม่แบบ Panoramic Display ที่มาพร้อมกับหน้าจอมาตรวัดพร้อมกับระบบอำนวยความสะดวกที่ครบครันไม่ว่าจะเป็นประตูข้างสไลด์ไฟฟ้า Smart Power Sliding Door ประตูท้ายไฟฟ้า Smart Tailgate พร้อมระบบ Smart Entry ที่ประตูจะเปิดเองโดยอัตโนมัติเพียงยืนอยู่ใกล้ๆพร้อมกุญแจ Smart อี เอส ซี ระบบเฉพาะที่ว่า Power หรือ เอช เอ ซี พร้อม
ซึ่งเรามีสองรุ่นย่อยใหม่ล่าสุดที่อยากจะแนะนำต่อแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ เริ่มกันที่รุ่นแรกจะเป็น Toyota ไอ สาม แบบหน้าจอสามไฟและ ที่ สิบสามจุดสี่ ล้านบาท และ Flying Spur Hybrid ราคาเริ่มต้นที่ สิบสี่จุดสอง ล้านบาท รวมไปถึงการรับประกันแบตเตอรี่ยาวนานสูงสุดถึง แปด ปี หรือ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตร รับประกันโดยโรงงานผู้ผลิตค่ะ พร้อมตัวเลือกสำหรับแผนต่อระยะเวลาประกัน
ล่าสุดส่งตรงจากโรงงานผู้ผลิตประเทศอังกฤษกับส่วนลดสูงสุดถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ รับฟรีกับแพ็กเกจสปาสุดพรีเมียม Queen of Oasis Single Massage จาก Oasis Spa ฟรีด้วยค่ะ หากท่านสนใจสามารถเดินไปที่
ในงานนี้ไม่ต้องมองหาสินเชื่อที่ไหนเลยค่ะ ต้องที่ K-Leasing เท่านั้นนะคะ ดีจริง โปรแรงจริงถึง สาม ต่อค่ะ
เก็บเพิ่มพื้นที่ได้อย่างเต็มที่เหมาะกับการใช้งานไลฟ์สไตล์ และเปิดโลกใหม่แห่งการขับขี่กับ Honda City อี เอช อี วี ที่แรงทรงพลังกับระบบขับเคลื่อน Full Hybrid อี เอช อี วี แรงบิดสูงสุด สองร้อยห้าสิบสาม นิวตันเมตร ประหยัดน้ำมันถึง ยี่สิบเจ็ดจุดแปด กิโลเมตรต่อลิตร ดีไซน์ภายนอกสปอร์ตโดดเด่น กระจังหน้าแบบ Gloss Black พร้อม Blue S Line
วันเตรียมโทรศัพท์มือถือเอาไว้รอเลยนะคะ แต่ก่อนอื่นค่ะ ตุ๊กตาจะพาทุกท่านมารู้จักกับนวัตกรรมใหม่ล่าสุดของ เค ที เอ็ม เค ที เอ็ม แปดเก้าศูนย์ ยุค อาร์ เรียวง่ายตามใจสั่งอีกด้วยนะคะเบาะนั่งแบบสองตอนหน้าจอเรียงลายแบบ ที เอฟ ที สวยงามค่ะ ในด้านของสัมผัส